สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ เป็นงานของพี่นกนะครับผม งาน เจ็ทแมน นะครับผม โดยใช้วิทยุนะครับ Radio King Tx สิบแปด S นะครับผม แล้วก็ทำการ setting นะครับ ตัวลำ เจ็ทแมน นะครับผมผ่าน Flight Control นะครับ โอเคครับ ผมทำเอา Receive มาติดตั้งลอง test กับบอร์ดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือการทดสอบนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวจะพองานตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะใส่ตุ๊กตาสเกลนะครับผมเป็นนักบินสเกล เป็นนักบินสเกลทหารนะครับนี่นะครับ ตามที่พี่นกขอมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเปิดรีโมทนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ OpenTX
Gear down, flaps down, Vario on.
ครบเวลาบินแล้วนะคะ
โอเคครับผมก็ การเล่นนะครับก็คือเดี๋ยวนะครับ
Engine off, Vario on.
สวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์สั่ง arm เพื่อให้ใบพัดหมุนนะครับผมส่วนสวิตช์นี้เป็น flight control นะครับ flight control ก็คือว่าจะ มีโหมดสามโหมดนะครับผม Angle Horizon แล้วก็บินด้วยมือนะครับ manual ส่วนตัวนี้จะเป็น beeper นะครับสั่งให้ลำส่งเสียงโอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวลำ
Engine off.
อ่าโอเคครับ เปิดตัวลำเนี่ยเราต้องดีดสวิตช์ Engine Off ก่อนนะครับผมนี่จะสั่ง beeper นะครับให้ตัวลำส่งเสียงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีไฟด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงมีไฟกระพริบนะครับเอาไว้ค้นหาลำนะครับส่วนนี้จะเป็น flight mode นะครับนี่สวิตช์นี้คือ flight mode นะครับข้างบนสุดก็คือบินด้วยโหมด Angle นะครับบินดีสุดบินง่ายสุดนะครับผมตรงกลางก็จะสามารถตีลังกาได้แต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า Jetman เนี่ยเป็นเป็นเป็น bi-rotor นะครับ bi-rotor คือมันไม่เหมือนโดรนนะครับโดรนมีสี่ใบพัดแรงยกสูงกว่าเสถียรภาพในการบินมากกว่า bi-rotor ส่วนใหญ่เขาบินสวยงามนะครับข้างล่างยิ่งไม่สมควรใหญ่นะครับข้างล่างบินด้วยมือนะครับ manual mode นะครับผม ก็คือ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกไงตกเยอะที่สุดนะครับแต่ก็มันสามารถบินได้คมที่สุดในทุกโหมดนะครับเลี้ยวแคบเลี้ยวอะไรดังใจนักบินนะครับ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง arm นะครับ นี่นะ ครับ
Vario on. Engine off.
โอเคครับผมสวิตช์นี้เป็นสวิตช์ arm นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะตั้งเวลาผมทำสวิตช์นี้ไว้ให้นะครับสวิตช์นี้ กดเป็น toggle switch นะครับเพื่อ reset เวลานะครับ เขาจะมีเสียงบอกเวลา
เหลือหนึ่งนาที
ประมาณนี้นะครับ เวลาลดลงเรื่อยๆเขาก็จะบอกเราเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเหลือติดตั้งนักบินลงไปนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ เจ็ทแมน นะครับ งานของพี่นกนะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบกันนะครับ อันดับแรกก็เปิดรีโมทนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบปฏิบัติการ OpenTX
Gear down, flaps down, Vario on, seven, six, five, four.
นี่ครับตั้งชื่อไว้ให้แล้วนะครับว่าเจ็ทแมน
เหลือสาม
นะครับผม
เหลือสอง เหลือหนึ่ง ครบเวลาบินแล้วนะคะ
โอเคครับคราวนี้ก็มาเปิดไฟเลี้ยงที่ตัวลำ
เหลือหนึ่งนาที
Engine off.
โอเค อย่าลืมนะครับ พอเวลาเราเปิดรีโมทเสร็จเราให้ Throttle Hold ก่อนนะครับ ก็คือการ disarm นะครับ แล้วดีดสวิตช์อีกทีหนึ่งเพื่อ arm นะครับ เดี๋ยวจะ test สวิตช์ต่างๆก่อน Beeper นะครับ Flight Mode นะครับ โอเค Beeper ไว้หาลำทำงานปกติ อ่า สวิตช์นี้คือสวิตช์ arm นะครับ ดันลงก็คือใบพัดจะหมุนนะครับ
Vario on, engine off, thirty seconds, Vario on.
อ่า โอเคครับ นี่นะครับผม เมื่อต้องการปิดก็ดึงขึ้น
Engine off.
ใบพัดก็จะหมุน ที่เหลือคือ control นะครับผม
twenty seconds.
โอเคครับ นี่นะครับ test นะครับ ตัวบอร์ดอยู่ในโหมด Angle นะครับ ก็จะมี gyro นะครับ เห็นไหมครับ
Ten, nine,
ตัว
eight,
แท่นนะครับ
seven, six,
servo ควบคุมข้างหลังก็จะคอยกันให้นะครับ
five, four.
เหลือสาม
เห็นไหมครับ
เหลือสอง
ขยับเองนะครับผมไม่ได้ขยับ stick นะครับนี่ฮะ
เหลือหนึ่ง ครบเวลาบินแล้วนะคะ
เพื่อทำให้บินได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เจ็ทแมน นะครับ ของพี่นกนะครับ test การทำงานทุกอย่างถูกต้องหมดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จให้นะครับ เจ้าของขอแบตเตอรี่สองก้อนนะครับผม แล้วก็ผมอยากให้เล่นเป็นแบตเตอรี่ พันห้าร้อย สามเซลล์ แต่ต้องเป็น C สูงๆนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งร้อย C นะครับ ที่ให้เล่นแบตสามเซลล์ เพราะว่าอยากให้น้ำหนักมันเบาที่สุดนะครับ เพราะว่าเริ่มเล่นนะครับ ควรจะเล่นง่ายที่สุดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นแบตสี่เซลล์รอบจะจัดน้ำหนักเยอะๆนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ย เจ็ทแมน เนี่ยไม่ได้ถือว่าบินง่ายนะครับ ถือว่าบินพอประมาณเลยนะครับผมต้องทำความคุ้นเคยนะครับ หลังจากนั้นคุ้นเคยแล้วค่อยเดินทางแล้วค่อยอัพเป็นแบตสี่เซลล์อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เรื่องอ่าระยะเวลาในการบินก็ไม่ควรบินนานนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ บวกกับชุดไฟเขาแค่สองชุดนะครับ ชุดไฟก็คือมอเตอร์แค่สองลูกนะครับ ไม่เหมือนกับโดรนนะครับ โดรนมีมอเตอร์สี่ลูกนะครับผม ก็จะมีแรงยกที่มากกว่านะครับ ตัวนี้เฟรมหนักกว่าโดรน แต่มีชุดไฟกำลังยกน้อยกว่าโดรนนะครับ มันได้ความเท่ความสวยงามนะครับ แต่ระยะเวลาในการบินจะน้อยนะครับ ไม่อยากให้บินเกินสองนาทีนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ มาครับ มาบินกันครับ